เดินชิวๆหาของก่อน อ้าว อ้าวพี่ครับ อ้าว อ้าว อ้าวยิงกูใหญ่ อ้าว อ้าว มึงเพิ่งออกมาจากบ้าน ของมึงก็เต็มสิวะ อ้าวเฮียกูยังไม่ได้อะไรเลย เพิ่งลงมา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ้าวเออ โอ้อีนี่แม่งก็รัวกูซะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตายเร็วไปไหมวะ นาทีเดียวอะสวัสดีครับน้องๆชาว MindBuffet Gaming มีคนเคยบอกไว้ว่าเกม royalcrown เนี่ย เป็นเกมแนวอ่าสดใสน่ารัก เอาไว้เล่นแก้เครียดได้ ผมเลยลองจัดมาดู ดูซิมันจะเป็นยังไง
Welcome to Royal Crown!
อ๋อ ก็เป็น tutorial
Royal Crown is a battle royale game in which you must survive to the end if you want to win.
เป็นสอน วิธีการเล่นเบื้อง ต้น
Let's get started with the tutorial.
ผู้รอด ชีวิตคนสุดท้ายคือผู้
Let's use the direction keys to move around.
ชนะ ทิศทาง เออ ไหลลื่นดี เดินตามลูกศร
Let's hop on the mount to move around.
เจอกอหญ้า ไปกดตรงนี้ อ๋อ มีขี่สัตว์ด้วย ตัวอะไรอะแพะ แกะ กราฟิกก็น่ารักดีนะ เหมือนเล่นพวก Ragnarok ที โอ เอส อะไรพวกนี้ ไปตามเส้นทาง อ้าว มีศัตรูด้วย อ้าว ยังสู้ไม่ได้เหรอ โอ้มีหีบ
Open the chest to see what's inside.
สมบัติ เปิดซะ
You can collect items on the ground by going near them.
ได้ดาบมาหนึ่งเล่ม ไปไปสู้ศัตรู
Try using basic attacks to hunt the monster.
โจมตีธรรมดา เออ feel เวลาโจมตีก็รู้สึกว่าหนักแน่นดีนะ
Gain a skill point when you level up.
Impactful อะ อัพ skill
Try and level up a skill.
level up และอัพ skill ได้เลย
Now use skills to hunt monsters.
โจมตีด้วย skill อืม ใช้ได้นะ โอ้กระแทก stun
Let's move to our next target location.
ไปต่อ
Chop down the tree to collect materials.
อะไรตัดต้นไม้ด้วยเหรอ โอ้ ตัดต้นไม้ทำสวนเหรอ
You can craft a log with the materials collected.
Crafting
Let's give it a go.
การ craft ด้วย ตัดต้นไม้แล้ว มา craft เป็น
Let's move to our next target location.
ได้ ได้ท่อนไม้มาหนึ่งท่อน โอ้ มี cutscene นะ มี cutscene ไม่ธรรมดา เหมือนเล่นแล็กเลยนะ
Oh no! Enemies! Survive until the end and claim the crown!
มา มา อืม stun ไหมล่ะ stun ไหมล่ะ ไม่เท่าไหร่นะ อืม อืม ไปท่อนไม้ใช้ยังไง อ่า ท่อนไม้ เออ น่าจะมีประโยชน์นะ เวลาแบบศัตรูมาเยอะๆอะไรเงี้ย
Champion of the battlefield!
ชนะเลย เป็นไงเท่ในดวงดอกทานตะวัน เลโอ มีอะไรบ้าง ดาบ skin หมวก เมื่อกี้ได้ unlock มา หน้ากาก อินุอิ หรือเปล่า มี skin มี อะไรอะ glider เครื่องร่อนเหรอ จัด rank แล้วก็ร้านค้า อืม ต้องใช้เงินซื้อใช้เพชรใช่ไหม ตามสไตล์ ตัวฮีโร่ ตัวนี้ก็เท่ เออ มันมีอาชีพอื่นด้วย โอ้ กังฟู อ่า โชริวเคนเลยนะ มี skin สำหรับฮีโร่เราเปลี่ยน เปลี่ยน look ได้ โอ้ เท่ นี่ ใช้ได้ ใช้ได้ ของแม่งเยอะเลยอะ เนี่ย อะไรบ้างเนี่ย เนี่ย unlock นี้มาได้ Sparkling Trail เวลาล่อนลงแล้วมีประกายอ่ะ เป็นดาวตกนะ มีแว่น มีหู น่ารัก นี่ซื้อเพชร เออ ช่างแม่งเถอะ อ่ะ เริ่ม ลองลุยดิ เป็นไง หาห้อง หาห้อง เกมก็น่ารักดีนะ เออ มีระบบนู่นนี่นั่น ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยนะ moba หรือว่าไอ้พวก pubg อะไรพวกเนี้ย สารภาพตามตรง มา เป็นไง มาดูมีอะไรบ้าง ธนู ขวาน อ่า นักเวท เออ ทำไมฟรี ทำไมเขียนว่าฟรี ต่อไปไม่ฟรีเหรอ นักดาบ ธนูดีกว่าไหม โห อลังอ่ะ ธนูเหมือนแบบเรือสุพรรณหงส์อะไรอย่างนั้นอ่ะ เอาเลย สวยงาม น่ารักดี รอรอรอ หมุนหมุนหมุน มา ลุย เออ นั่งเรือเหาะมา แนว pubg นะ นั่งเครื่องบินมากระโดดร่มนะ นี่ก็ เครื่องร่อน เครื่องร่อน ลงตรงไหนดี โซนไหนดี ต้องลงกลางหมู่บ้านเดี๋ยวจะได้ของ มันทำไมมันบังคับไม่ไปวะ ไม่ลงกลางหมู่บ้านนะเออ นะลงตรงนี้ก็ได้ อ้าวไอ้นั่นลงใกล้ๆด้วยเอ้ยยังไม่บวกดีกว่า เดี๋ยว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 ค่อยบวก จะตามมานะเว้ย ยังไม่มีของเลยไม่ได้อะไรสักอย่างเลย เดี๋ยวหาของก่อนเดินเข้าบ้านก่อน ใกล้ละอีกนิดเดียว โอ้ยทำไมมันเดินช้าจังวะ กดขี่สัตว์ดิ มาลุยเลย ใกล้หมู่บ้านแล้วมามา เดินชิวๆหาของก่อนอ้าวอ่ะพี่ครับอ้าวอ้าวอ้าวยิงกูใหญ่อ้าวอ้าวมึงเพิ่งออกมาจากบ้านของมึงก็เต็มสิวะอ้าวเฮียกูยังไม่ได้อะไรเลยเพิ่งลงมาใจเย็นๆใจเย็นๆอ้าวเออ โอ้อีนี่แม่งก็รัวกูซะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตายเร็วไปไหมวะนาทีเดียวอะ อะไรวะเนี่ยเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอคิว เอ๊ะเรา ตัวนี้เอาเปลี่ยนตัว main main อ่า main hero main character นะ นี่ต้องต้องน้องเบลล่านี่ เปลี่ยน skin มี skin มีใส่หมวกเออนี่ใส่หน้ากากก่อน นี่แหละใส่ไป เสริมความงามนิดนึง อ่ะนี่แหละพร้อมละมา ลุย เอาจริงละ อ่านี่แหละน้องเบลล่าน้องเบลล่า ใช้ธนูก่อน มา ลุย คิดว่าไม่ลงกลางกลางแมปละเพราะว่าคนแม่งลงเยอะ ใครๆก็ต้องการแบบเออก็ต้องการของดูดิแม่ง ล่วงกันไม่กูยังกูยังกูจะไปลงแบบบ้านนอกบ้านนอกเลยอ่ะแบบเอาแบบไกลๆอ่ะ ไกลผู้ไกลคนเลย ร่อนให้ไปไกลที่สุดละแม่ง ลงที่เดียวกันก็ฆ่ากันเร็วเดี๋ยวเราต้องแอบซุ่มกันต้องไปซุ่มอยู่ไกลๆเก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆยังไม่ไหว กดล่อนล่อนล่อนอ้าวตกสะพานไหมเนี่ยโอ้เกือบเว้ย
The match is starting. Attain victory and claim the royal crown.
ไป บ้านก็ไม่ไกลมาก สักพักหนึ่งอ่ะกล่องแดงกล่องแดง เก็บกล่องแดง ปึ๊บโอ้ โคตรโชคดีเลยเว้ยโอ้โห เปิดกล่องแรกได้สองได้ของม่วงเลยเว้ย ไปต่อเลยพวก เป็นสัญญาณที่ดี อย่าเพิ่งมีใครมานะเว้ยเนี่ยเออเลเวลขึ้นเราเดินไปเรื่อยๆนะตรงตรงเลเวลเราอะที่เป็น เป็นเลข สีเขียวๆอะเออเลเวลมันจะขึ้นเอง ขึ้นแบบช้าๆ พอขึ้นแล้วเราก็รีบอัพ skill ซะ โอ้ ของม่วง แต่ว่ามันเป็นของนักเวทอะนะ กล่องนี้ดิ อ่ะ เก็บให้หมด มีอะไรเก็บให้หมด เอาไว้ก่อน เสียดายอ่ะ ของม่วง ถ้าเป็นแบบโจมตีแบบ physical ไม่ใช่โจมตีเวทก็คงดี มัน มันแบบ มันก็ไม่ตรงกับ กับ
The magnetic field will be activated soon.
คลาสเรา อะนะ เวลาเล่นกับเพื่อนนี่ก็แบบเออ มาแบบใช้เพื่อนได้อะไรเงี้ย มีอะไรบ้าง เก็บไปก่อน อยากได้อาวุธอ่ะ อาวุธยังสีเขียวอยู่เลยอ่ะ จะสู้ใครได้เนี่ย
First blood.
เก็บยา ของไม่ค่อยดีเลยเว้ย ของนักเวทโคตรเยอะ เอาเริ่มฆ่ากันแล้วครับ เริ่มฆ่ากันแล้ว เดี๋ยวผมยังไม่ยุ่งกับใครนะครับ ผมขออยู่บ้านนอกแถวนี้ก่อน ขอซุ่มก่อนแป๊บนึง ไม่มีใครอยู่บ้าน เก็บ เก็บให้หมด สีม่วงมาอีกแล้ว อืม ใส่ไปก่อน ดีได้มาเร็ว ตอนนี้กูเก็บแหลกอะ ซุ่มอยู่คนเดียว ผมว่าคงยังไม่มีใครมาอยู่แถวนี้นะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะออกจากไกลตัวเมืองนิดนึง ได้ม่วงมาหนึ่ง น้ำเงิน ยังไม่ใช่อาวุธที่ตรงแบบตรงอาชีพจริงๆ แต่ก็แก้ขัดไปก่อน มาลุ้นกล่องนี้สิ อืม นะ ดาบโจมตี เพิ่มอย่างน้อยก็เพิ่มโจมตี ฟิสิคอลนะ มีอะไรความแม่นยำเหรอ อืม กล่องนี้ดีแค่ยาน้ำเงินเขียวอือ ดูชุดเกาะ อยากได้ชุดตอนนี้มองหาชุดเกาะ สีน้ำเงินอย่างน้อย เก็บใบไม้ใบหญ้านี่ตัดรวงข้าวก่อน รวงข้าวนี้ตัดแล้วมากินได้นะ อ้าว เดี๋ยวครับพี่ พี่ใจเย็น พี่ใจเย็นครับ ผม ผมกำลังเกี่ยวข้าวอยู่พี่ โดนอะไรวะเนี่ย สตันเหรอ จะไปไหนล่ะ จะไปไหน จะตาย อ้าว ใคร ผัวมาเหรอ อ้าว ผัว โอ้โห สองลุมเลย อ้าว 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 เอาไง เอาไง นี่ เป็นไงล่ะ อีกตัวนึงมา มา มา มึง ลุมก็เหรอ ลุมก็เหรอ อืม เอาไปซะ จบ เก็บข้าวต่อ เกี่ยวข้าวต่อ เก็บไว้ครับอาหาร อืม เพียบ ผมว่าคงไม่ไม่มีใครมายุ่งแล้วนะเนี่ย เก็บให้หมด อ่ะ กลับมาอีกรอบมันเมื่อกี้แคปหน้าจอมันหลุดอยู่ก็หลุดคุยอยู่คนเดียวตั้งนานนี่ฮะมีเหตุการณ์ตบกันหอยกระจายไปตั้งหลายรอบแล้ว เนี่ยเหลือคนไม่เท่าไหร่
The magnetic field will be activated soon.
แล้วเนี่ยฉากก็บีบเข้ามา โอ้ยตายละดีนะไม่มีคนได้มาอัดใหม่ ดีเกมไม่หลุดด้วยอ่าเอาอะไร เห็ด ของแม่งไม่เทพหาของม่วงไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
The magnetic field is now active.
อ่ะใครไปตีหมูไว้เนี่ยวิ่งกลับมาเนี่ย หืมลงศพสองลง โอ้โหไอ้นี่ นี่แม่งน่าจะฆ่าเขาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ อืมเอาหายไปไหน โอ้วิ่งเร็วด้วยแสดงว่าของไอ้นี่เทพไอ้นี่แม่งฆ่าคนแบบ เห็นโลงศพกองกันสองสามโลงไอ้นี่แม่งน่าจะถ้าทางจะแบบ ไม่ควรจะตามดีไหมวะ แต่มันก็ใกล้จะตายนะโอ้กลับมาละกลับมาละอ้าวเลือดไม่ขึ้นยังวิ่งกลับมาตีเราอีกโอ้โหไอ้นี่แม่งก็นะมึงก็ ดูของโอ้โห นี่ของเพียบโอ้โหรูนเติมเลือด การ์ด โอ้โห ของม่วงทั้งตัว ไอ้ที่ของม่วงทั้งตัวไม่น่าแม่งฆ่าเขาแบบ นั่งแดกข้าวสบายใจเฉิบอะโอ้โหเราใช้เราเรียกว่าเอา หากินกับสถานการณ์นี้เราเข้าไปหลอยด่างมันนะเนี่ย โอ้โหแป๊บเดียวกูเทพเลยครับม่วงทั้งตัวครับ เชิญชมได้ดูรูนครบ มีการ์ดด้วยการ์ดม่วง การ์ดม่วงเดี๋ยวเปลี่ยนการ์ด การ์ดม่วงใส่ การ์ดเขียวออกการ์ดม่วงใส่เข้าไป
The magnetic field will be activated soon.
กูเทพ ภายใน หนึ่งวิ โอ้โห ที่เจอมันตัวต่อตัวก่อนหน้านี้นะคงก็คงเป็นศพนอนในโรงเหมือนไอ้ตรงที่นอนตรงชายหาดละโชคดีโชคดี เจอมันตอนที่มันใกล้ตายอยู่แล้วกินกินข้าวไม่ทันเนี่ยเจอเรายิงหม้อข้าว
Magnetic field is now active.
กระจาย ดูของก็ไม่เก็บกันโรงนี้เป็นไง โอ้ยไอคนที่ตายนี่ของก็ดีนะเนี่ย อ้าวขาก็บีบเอ้าไอ้เหี้ยนี่อ้าว นี่เราเหลือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉากบีบเอ้ย อุ้ยทำไมยิงมันไม่เข้าวะโอ้โหยิงโคตรแรงเลยเหี้ยสตันอ้าวเหี้ยตายเลย ชิบหายแล้วอะไรเนี่ย เอ้า โอ้ยกำลังดูของฉากก็บีบอ้าวได้ที่สองอ๋อไอตัวนั้นเหลือตัวสุดท้ายเอ้ยเหลือเหลือแค่เรากับตัวกับตัวมันนี่หว่า โอ้แม่งเหี้ยเออมันก็เทพอะของแม่งยิงไม่เข้าเลยอะมันกูม่วงแล้วมึงอะไรวะเนี่ย เออเว้ย อ่ะอย่างน้อยนะลองเล่นก็ได้ที่สองก็ก็ถือว่าโอเคนะแม่งก็ พอตัวพอตัวไม่อยากจะคุยอ่ะ นะอันล็อกของเพียบเลยได้เงิน อีกกล่องหนึ่ง อืม มีอะไรบ้าง โอ้ achievement ได้กล่องมา ได้เห็ด อ๋อเปลี่ยนไอคอนได้ อะไรอีก มงกุฎอุ้ย ได้ headgear ด้วย อ่ะเราจบที่สองไงรองแชมป์ก็โอเคโอ้ถ้าฉากไม่บีบนะ อาจจะมีลุ้นแบบยิงไกลๆมัน stun มันอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบโอ้มันเข้ามาตอนเราเผลอเหมือนกันเรากำลังก้มเก็บได้ลงศพใหม่ด้วยเฮ้ยเออดีเวลากูตายกูจะได้ไปดูอนาถไม่ใช่เป็นโลงผุๆพังๆ เออเวลาตายโลงศพจะได้สวยไง นะ มีอะไรอีกว่า ฮีโร่โอ้จริงๆก็น่าซื้อเนาะฮีโร่เท่ๆ skin ดูแล้วเกิดกิเลสเหมือนกันนะเกมแม่งก็มันดีนะ ใส่มงกุฎก็น่ารักดีเอาไง หน้ากากเหมือนเดิมดีกว่า ก็ ใช้ได้เกมนี้ใช้ได้ ลองเล่นแรกๆก็ยังงงๆนิดนึงแต่ว่าจบอย่างนี้ได้ก็ คิดว่าตัวเองเก่งเหมือนกันนะ เอ่อ เนี่ยโอ้อันนี้ก็เนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่เหรอ ดิ่งตัวลงแล้วกลายเป็นสะเก็ดดาวเนี่ยไอ้หม้อข้าวที่เรายิงของมันกระจายเมื่อกี้ นี่โลงศพอัปเกรดได้ของเราเป็นโลงแบบ ระดับดีขึ้นมาตายแล้วยังรู้ว่าเออตายแบบรวยๆอ่ะไม่ใช่ตายแบบอนาถลงผุๆจัดแรง ใช้ได้ใช้ได้ สรุปเกมนี้แม่งมันเฉยเลยเว้ยเออยิ่งถ้าเล่นกับเพื่อนนะแบบได้คุยกันได้แย่งของกันได้ไปตบคนอื่นอะไรเงี้ยน่าจะมันกว่านี้อีกนะคือแบบยังไม่เคยลองไงแต่แบบเออแนะนำเลยให้หามาเล่นอาจจะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆแต่แบบ อย่างอื่นโอเคอะ แนะนำจริงๆ ถ้าจะให้คะแนนเกมนี้เลยนะเออกูจะให้ทำไมวะกูไม่ได้มารีวิวเกมนี่หว่าเออ แล้วยังไงก่อนจากกันอย่าลืมปิดไฟห้องน้ำและระวังแชร์ลูกโซ่ด้วยสวัสดี